พี่เคยพาน้องล่องเรือหาปลา ข้าวสวนกรีดยางทำนา สัญญาพี่ยังจำได้ ขอพรตาหมอบอกแม่พี่ให้เอาไว้ สองเรานั้นอยู่เคียงกายเงียบหายไปไหนคนดี
ก็เชิญนะครับ เที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่นะครับทะเลเหวนบ้านเรานะครับอยู่ใน บ้านหัวควนนะครับ อำเภอปากพะยูน จะมีเขาเรียกว่าเป็นสายน้ำหลายๆสายที่บรรจบตรงนั้นแต่ละหมู่บ้าน มันเป็นส่วนหนึ่งของทะเลสาบสงขลาตอนกลาง นะครับช่วงเลเหวน เป็นอู่ข้าวน้ำของชาวบ้านนะครับตอนนี้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ ผมได้ทำเพลงนะครับหนุ่มเลเหวน เพลงเพราะๆฟังสบายสบายนะครับ คิดถึงบรรยากาศบ้านเรา นะครับมาเที่ยวกันนะครับที่เลเหวน
บ้านเราเดี๋ยวนี้เขาพัฒนา เลเหวนสวยงามสุดตา โดยภูมิปัญญาน้องพี่ ส่งเสริมท่องเที่ยวกลมเกลียวสร้างสามัคคี กงกลางยังเป็นสักขี วันที่แค่เรือชมจันทร์ อย่าให้ล่วงคอยน้อยใจอยู่เล เพื่อนเราเขานั้นให้ แค่เรือเคียงคู่สุขสันต์ อย่าให้เดียวดายคอยหายคนที่ไกลกันขายข้าวขายยางหัวมันมาสร้างสวรรค์ริมเล
พี่เคยพาน้องล่องเรือหาปลาข้าวสวนกรีดยางทำนา สัญญาน้องยังจำได้ ขอพรตาหมอ บอกแม่พี่ให้เอาไว้สองเรานั้นอยู่เคียงกายไม่เคยเงียบหายคนดี ข้าวว่าบ้านเราเขาพัฒนาเลเหวนที่งามสุดตา นำพาความสุขน้องพี่คนที่อยู่ไกล หัวใจอยู่เลเหวนนี้โกงกางยังเป็นสักขี วันที่พี่พาชมจันทร์